อ่ะก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับเนาะ ก็มาพบกับน้ากรทัพราชคือเก่าเนาะพี่น้องจะพาพี่น้องมาปักเบ็ดเนาะ ก็ มาค่ำแล้วพี่น้อง เป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะพี่น้อง หนุ่มชุมพร กำลัง ซับอยู่พี่น้อง ก็ เอาเบ็ดมาคือเก่าแล้วพี่น้องในนาหาสิบหลังแล้วก็ เอามาเผื่อ ดูในห้วยก็คงจะดักในห้วยไม่ทันแล้วพี่น้อง ก็ มาค่ำเนาะเดี๋ยวไปเตรียมของเตรียมเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปดูหมาย นะครับนี่เหยื่อครับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ อ๋อนี่เอาไปดูเหยื่อครับนี่ โอ้พวันสินมีเลยพี่น้องเอ้ยต้องขออภัยเนาะพี่น้องเนาะต้องขออภัยสำหรับอ่า พ่อแม่พี่น้องเนาะที่กำลังรับประทานอาหารอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ ไปดูกันพี่น้อง ค่ำละอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดัก ไปดูกันครับ อ่ะ อ่ะพ่อแม่พี่น้อง นกรก็เอาถากมาเนาะพี่น้องเนาะ จะมาลงก่อน ไม่รู้ว่าถากได้ประมาณจักตัวเนาะพี่น้องเนาะลองลองดูก่อนเนาะ ก็ มืดแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ก็ลืมถากลืมเหยื่อเนาะพี่น้องวิ่งครับไปเอาอีกโอ้ยเหนื่อยเลยพี่น้องเลย ก็นกรขออนุญาตลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ มาดูกันว่า ค่ำคืนนี้จะเป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อนะครับ นกรก็ไม่เคยใส่สักทีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่พี่น้อง ก้อนใส่แล้วด้วยนี่นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม อ่ะพี่น้องก้อนใส่แล้วเด้อ หลังแรก หมันหลานเด้อผู้จัดตายาย เจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาหาอยากหากินเด้อครับเด้อไปไปดูหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวน้องกรไปดูให้ดูก่อนว่า น้องกรปักไงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปักคือกันแหละเหมือนเหยื่อไส้เดือนแหละพี่น้อง นี่ ก็วางไว้แล้ว เอาเดี๋ยวดูหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตไปดักก่อนนะครับมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไปครับผมปักเบ็ดพี่น้อง ดูคุณตาปักเบ็ดเด้อ หันมาดูกล้องหนึ่งเลย
ไม่มองแล้วเรา
โอ้ อุตส่าห์จะให้ออกทีวีหน่อย ไป ไปดูกันต่อ ฮะไปรอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ครับพี่น้อง แล้วก่อนก็ ปักเบสเซ็ตเนาะพี่น้องเนาะห้าสิบหลังเนาะก็ เดี๋ยวมารอลุ้นกันพี่น้องโอ้ขยึกปักพี่น้องให้มืดตึ๊บเลย ฮะ มารอลุ้นกันว่าจะมีผลงานไหมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องก็ นกรจะพามา ยามเบ็ดรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ มีโอกาสได้มา ก็ จะพาพี่น้องมา ยามเบ็ดเนาะ พักไว้ในทุ่งนานะครับเนาะห้าสิบหลังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะมีผลงานไหมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปอยู่ทางนู้นครับผม ไปครับผม อ่ะก็พามายามหลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีผลงานไหม ยังอยู่เลยครับเหยื่อยังไม่ขยับเลยครับ เหยื่อยังอยู่เลยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวดูหลังต่อไปครับผม ก็ เป็น ตรงที่น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ มองเห็นอยู่พี่น้องเหยื่อยังอยู่เลยครับ เดี๋ยวก่อนก็จะขออนุญาต ให้ดูตัวที่ติดเนาะพี่น้องเนาะก็ มาลุ้นกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ติดแล้วก่อนก็จะถ่ายดูครับผมไปไปต่อครับผม อ่ะพี่น้องก็ มาดูเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้มีอาการพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้องเห็นไหมครับ มีอาการเนาะครับเนาะ พี่น้อง อ่ะตัวแรกพี่น้องเอ้ย เป็นปลาหมอครับตัวใหญ่เลยครับนี่ ปลาหมอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะเป็นปลาหมอพี่น้อง ปลาหมอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับ กินเบ็ดเนาะเหยื่อทากพี่น้อง เนาะ เอาปลดก่อนครับผม นี่ครับ ผลงานตัวแรกคือนี่พี่น้อง มัดไปก่อนพี่น้องเลย เหยื่อก็ยังไม่หมดพี่น้อง เก็บมาใส่ต่อพี่น้อง ก่อนก็จะปักเลยครับผม ไป ก็ไปลุยกันต่อครับไปดูลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องเนาะไป อ่ะพี่น้องก็ มาพบกับนกรนะครับเนาะตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าสางสว่างแล้วก็ มาปักเบ็ดไว้เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ มาดูรอบแรกในปลาหมอตัวเดียวพี่น้อง แล้วก็ มาใส่เพิ่มเนาะพี่น้องมาใส่เพิ่มอีกสามสิบ สามสิบสองหลัง ในทุ่งนานี่นะครับเพราะว่า ว่าจะไปลงในห้วยก็รกเกินเนาะเลยไม่ได้ไป ก็ใส่แล้วก็นอนยาวเลยพี่น้อง ไม่ได้ดูเนาะ เพราะว่ามาใส่ไว้ รอบ เย็นแล้วพี่น้อง มาดูเด็ดปลาหมอตัวเดียวเนาะก็เลย ไม่ลุกพยายามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เหมือนก็ปลามันไม่ค่อยกินเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมีผลงานไหม ก็ดักไว้ประมาณแปดสิบหลังเนาะพี่น้องรวมกันหมดแล้วก็ประมาณแปดสิบสองหลังเนาะ ก็ ไปลุ้นกันว่าจะมีผลงานแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ จะมีตัวหรือเปล่าวันนี้เนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม ไปครับ อ่ะก็ ไปลุ้นไปดูกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมีผลงานไหม เดี๋ยว ก็จะพาไปลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ สภาพไม้ก็ดีพี่น้องดู เงียบเลยครับ ก็แปลกเหมือนกันทำไมปลาไม่กินเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เงียบปิดเลยครับ ไม่มีอากาศเลยพี่น้อง ดักไว้ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเนาะ นี่เงียบเลยครับ พี่น้อง ดักไว้ยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับไม่มีอากาศเลยเนาะ โอ้ แปลกเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วนี่เนาะ นี่พี่น้องดักไว้ยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับ เอาไปลุ้นกันต่อไปครับผม มีมีตัวบ่ ปลามัน ก็มีนะพี่น้องนะแต่ว่า เสียงปลาตีโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่แต่ว่าดูอะ ดักไว้ยังไงก็อยู่อย่างนั้นพี่น้องเอ้ย เอาไปลุ้นกันต่อไป ปลาก็วิ่งปุบปับปุบปับอยู่ ดูอะ มันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะพี่น้องเนาะ คราวนี้ทำไมมีอาการพี่น้อง เอา แล้วก็ลุ้นก่อนครับ ลุ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเผื่อมีตัวเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ โอ้ดึงมันโอ้โอ้ โอ้ มีตัวพี่น้อง เป็นปลาหมอเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอานี่ เอาเดี๋ยวปลดกันพี่น้อง อ่ะโอ้หมอแมงใหญ่เลยพี่น้อง กินเต็มกืนเลยนี่ นี่พี่น้องเออโอ้ยปักมือ นี่พี่น้องเห็นไหม หมอตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ปลดยังไงได้เนาะอีบาทนี่ ปลดเรียบร้อยพี่น้อง ปลาหมอตัวหนึ่งเนาะ โอ้ ปลาตีตุ่มต่ำตุ่มต่ำพี่น้องเออจะทำไม ปลาไม่กินเบ็ด ฮะ การหาอยู่หากินแล้วพี่น้องเนาะ มันก็ไม่แน่นอนเสมอไปหรอก ไปไปลุ้นกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง ดูดิจะมีผลงานไหม ปึ๊บ โอ้อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นด้วย อยู่อยู่เดิมอยู่พี่น้อง เอาไปครับผม <coughs> เงียบเลยพี่น้องเลย ไม่แสดงอาการอะไรเลย ดู เงียบปิด เงียบเลยครับ ไม่มีอาการจริงๆพี่น้อง โอ้ แล้วก่อนก็แปลกขึ้นกันเนี่ยพี่น้องเนาะ ไม่มีอาการอะไรเลยพี่น้อง เออ ดูอะเงียบจ่อยเลย เอา ไปลุ้นกันต่อไปครับผม เงียบเลย อืม บรรยากาศก็สวยนะเนาะพี่น้องเนาะ ดูอะ นะ โอ้ มีแต้มมีผลงานนะพี่น้องเอ้ย เอา แล้วกล้องก็จะถ่ายแต่ตัวไอ้อันที่ว่า มีผลงานเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดูพี่น้อง เพราะว่ามัน ลงไปก็ไม่ ไม่มีผลงานแล้วพี่น้อง ไม่มีแต้มไม่มีตัวละอ๋อ นี่ครับสภาพ บรรยากาศเนาะ ช่วงเช้าๆพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวนกรขออนุญาตไปรุ่นก่อนครับ ถ้ามีตัวนกรจะถ่ายดูเนาะพี่น้องเนาะไป นกรปิดกล้องปุ๊บ พอมาก็นี่เป็นไงพี่น้อง โอ้ นกร เห็นมันดึงก็นึกว่ามีป่าพี่น้อง นึกว่ามีตัว เอาไม่เป็นไร หากันใหม่พี่น้องไป ก็มาดูชุดใหม่พี่น้อง เนาะ ชุดที่ลงไว้สามสิบสองหลังนะ ในทุ่งนาเนาะชุดนี้ อ่ะมาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ ลุ้นกันพี่น้องเอ้ยจะอยู่ไหมนี่ อึ๊บ อึ๊บหนึ่งก่อนขออนุญาตถอดก่อนครับ มีแต้มอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง โอ้นี่เบ็ดคันหนึ่ง ดักไม่มืดอืม เอาลุ้นกัน อ๋อมีตัวอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องอึ๊บ มีตัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฮะ นี่ครับผม มีตัวอยู่ครับหนึ่งแต้ม เนาะพี่น้อง ฝั่งนี้ที่ลงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้กินลึกแท้ ปวดยากเลยพี่น้องเอ้ย มันกินเข้าไปลึกครับ เฮ้ยนี่ เดี๋ยวตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ โอ้กัดมือ ปลากัดมือพี่น้อง เอ้า ก็เลยไม่ออกเลยทีนี้นี่พี่น้อง หนึ่งตัวครับผม ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนู้นได้ปลาหมอตัวเดียว เอ้าไม่ว่ากันพี่น้อง การหาอยากหากินเนาะ เอ้าพี่น้อง สรุปผลงานเนาะวันนี้เนาะ ปลาหมอสองตัวปลาช่อนตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยหากินหาอยากหาอยู่ยังอยากอยู่เนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรพี่น้องการหาอยากหากินเนาะ แล้วก่อนก็บอกไว้บางคลิปแล้วเนาะว่า มีได้ก็ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้เนาะ มันก็ไม่แน่นอนเสมอไป ก็การอยู่หาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เอา ยังไงแล้วก็ ไม่มีอะไรมากเนาะพี่น้องเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเนาะนครทัพราช ไว้ ด้วย แล้วก็เม่นพูดคุยให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะในการหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไม่มีอะไรแล้วนครก็ขออนุญาตลาพี่น้องเนาะแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม